ครูเอกตอนมาถึงอะทำไมนะ
หูสามเหลี่ยม
เออ
มั่นใจในตัวเอง แล้วนะคือเขาพัฒโทษคุณพ่อนะ เพราะว่าเวลาผมเข้ามาเขามองง่ายๆอย่างนี้ครับ คุณคุณมุกเอาเอาตรงพัดลมเลยนะ ตั้งแต่เริ่มเดินจนจบ เขาจะ control คุณมุกไม่ได้ แต่มันเครียดตลอดเวลานะ มันไม่รู้จักว่าผมเป็นใครนะ ถ้าเห่าผมด้วยนี่นะ ผมว่าเขาก็จะเริ่มดิวให้คนอื่นกลัวอย่างเช่น
ค่ะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ขู่แล้วได้ผลใช้งานแล้วได้ผลนะมันจะทำบ่อย
อืม
เราเลี้ยงเขาแบบสนิทมากน้องหมาตอบอะไรบ้าง แล้วกัดเลียทับพิงในการข่มจะเห็นว่าเขาเอาหัวเข้าไปซุกขาคุณคิวถูกป่ะต้องการเอาคำนี้ไปลิงก์กับจังหวะเวลาฝึกจังหวะที่สี่ให้คุณมุกบอกว่าเบอร์ดี้เก่งมากแสดงว่าชมจริง
อืม
leader walk เนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ obedience การใช้ชีวิตเชื่อฟังคำสั่งการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ใช่การสั่งนั่งและให้ขนมหมอบและให้ขนมคอยและขนมผมพูดก่อนนะพี่เฉย มันคือการสร้าง word อย่างเช่น
เบอร์ดี้
รูป
ลูก
แล้วรูปเลยหนึ่งสองเพื่อกระตุ้นสติ
อ่า
ฝึกให้เขามีสติกับเราเราแค่ใส่คำนี้โยนไปให้คนแปลกหน้า อ๋อพี่อย่าเพิ่งจับซีซัวเพราะคนเวลาเห็นน้องหมาน่ารักอะชอบซีซัว
ใช่
น่ารักจังเลยชื่ออะไรล่ะอ่าแง่หน้าอยากรูปเราแค่บอกว่าพี่ใจเย็นๆพี่เรียกชื่อแล้วบอกเบอร์ดี้ลูบกลายเป็นว่าไอ้คนแปลกหน้าแค่ลูบ
แง้มเลย อ๋อ
เพราะมันจะจำท่าลูบมีสติกับคุณสติกับคำสั่งที่คุณป้อนเข้าไปแล้วมันจะไม่ฟุ้งซ่านที่ตัดสินใจว่าจะขยายฝูงแบบไหน รับหมาใหม่มาเขาจะไม่กัดกันเองเขาไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องฝูงพวกคุณอยากขยายฝูงพวกคุณจัดการกันเองนะคุยรวมๆก่อน
ครับ
ได้
เดี๋ยวเวลาเราคุยกันไปเนี่ยมันมี detail อะไรที่เราน่าคุยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเติมให้
อืม
จังหวะหนึ่ง สอง สามไปก่อนคุณมุกจังหวะสี่เขาตอบว่ายอมแพ้แล้วเพราะเราต้องการสอนให้เขาคิดแล้วเชื่อ
อืม
ถ้าเขาคิดว่ายอมแพ้คุณมุกแล้วเชื่อว่าการยอมแพ้เป็นทางออกถามว่าทำทำไมเพื่อเราเห็นกับตาได้ยินกับหูว่าคนนี้ยังแข็งแรงอยู่
อืม
เราใช้ท่าฝึกอะในการประคับประคองความคิดเขา
ค่ะ
อ่ะให้เขารู้สถานะด้วยตัวเองแต่ถ้าเราไม่มีอย่างเงี้ยเราเลี้ยงด้วยความรักอ่ะอ่ะนอนด้วยกันให้ขนมกินผมบอกคุณกิวแล้วว่าสุนัขอ่ะมันจะมองเราเป็นสองอย่างรักส่วนรักเคารพไหมอีกเรื่องหมาที่กัดเจ้าของก็แสดงว่าเขาอ่ะรักนะแต่เขาไม่เคารพเขาไม่
อืม
เออ
เคารพคือ
แม่มาก
แต่พอจะไปอาบน้ำขู่แม่
ใช่
นั่นแหละไม่เคารพ
อ่า
คือเขาเหมือนเหมือนกันไหมว่าอะไรวะทำไมวันนี้อารมณ์ไม่ดีลูกจริงๆไม่ใช่เขามีกฎระเบียบในหัวว่าถ้าแค่นี้ฉันอนุญาตให้เธอทำแหละ
เออ เขาเขาเป็นจ่าฝูงแม่อีกที
ใช่แต่ว่าเราไม่รู้สึกเพราะว่ามันดีกับแม่มาก
ใช่
เออ
ตามที่เราฝึกเก็บทุนนี้บ่อยๆเข้า พอน้องหมาเรามุดเราหยุดหยุดหยุดในห้างหรือหยุดอะไรก็ตามนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้คำสั่งไร้เสียงไว้แต่คุณดึงนะครับสมมติว่าน้องหมาเนี่ยเวลาคุณดึงคุณดึงนี้นี่นี่คุณดึงคุณดูตามซ้ายกลับมาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับอยู่ที่เรามากันไว้ครับปุ๊บจุดเนี่ยเรียบร้อย นั่งหรือหมอบลดการป้องกันใช่ป่ะ เห็นขาติดป่ะคุณมุกกระเถิบมานิ้วเดียวนิ้วเดียวน้อยๆถูกถ้าเขายอมต้องยอมแบบสมบูรณ์แบบ หนึ่งสอง กับ ชมเสียงสูงครับ
เก่ง
ทิ้งสายกลับไปที่เดิม ชมเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมาก
สั่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ว่าสี่ด้านนี้คืออะไรเนี่ย eye contact มาแล้วชม
เก่งมาก
สั่งคอยคุณถอยหลังไปสี่เก้าสองสามสี่นั่นยองเรียกชื่อเขาไปหา
เบอร์ดี้
ตัวแล้วชม ชม
เก่งมาก
โอเคครับอย่างที่บอกคือมันจะเป็นการปลดล็อกทีละอย่างนะครับ
ไม่ดูมีทรงเลยวะ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกอะเวลาเขามองจะเห็นว่ามองแต่ตาถูกปะ
ใช่
นั่นแหละแล้วพอเราทำจนเขาเริ่มมีความเชื่อใจเชื่อมั่นว่าแข็งแรงจริงยกหน้าครับมา
ใช่
อ่าเนี่ยแล้วนั่งหมอบลุกกันลุกกันคิ้วเลิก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 ขมวดเล็กน้อย
เออเมื่อกี้เครียดเลย
เครียดเครียดใช่ถามถามว่าทำไมเราต้องมี pattern พวกนี้เพราะ
ครับ
pattern พวกนี้มันง่ายสำหรับคุณเจ้าของครับเพราะว่าคุณแค่เข้าใจว่าต้องทำอะไรสั้นๆง่ายๆความยากคืออะไรรู้ป่ะวินัยเรียนกับผมอะแล้วชอบรู้สึกไปเองว่าน้องหมาเข้าที่แล้วแล้วก็เลิกทำ leader walk
อ๋อ
เช้าเย็นไม่มีการแสดงตัว
อ่า
อ่าฉันได้นี่หว่าเขาที่จะเริ่มสอนอันหนึ่งสาม
ไม่เราจะอยู่ซ้ายตลอดเลย
ใช่คนญี่ปุ่นจูงมาก็ต้องซ้ายนั่งหมอบรถ defense นะกัดเลียทับพิงคือการข่มไม่มีคำว่าบังเอิญ
แม่งร้ายจริงว่ะ
อ่า
ชอบว่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นคนที่สามแล้วกันลองคุณคิวต่อเลยสองเรากลับหลังหันอย่างนี้นะกลับหลังหันปึ๊บแล้วกลับมาแล้วครับคุณคิวก็หยุดอยู่ตรงที่เริ่มจะดึงซ้ายไว้ถูกนั่งหมอบรถ defense นับห้าในใจสอง eye contact ถามว่านับห้าทำไมเช็คดูครับว่าเขายอมแบบมีสติใช่ไหม กับ แล้วก็ชมครับแต่ผมชอบหูเขานะหูอยู่ข้างคอตลอดเวลาเลยมี eye contact นิดนึง ชมหานะเรียกเสียงสูงถึงตัวแล้วชม
มาดิมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
ถึงตัวแล้วชม เก่งมากอ่ะคราวนี้ดูผมซูมเป็นศูนย์บ้างเมื่อกี้ขู่ผมด้วยใช่ป่ะ
ใช่
หกหนึ่งหก
อ่าหนึ่งห้องหนึ่งอ่าลองดูนะผมทำเหมือนที่ผมสอนเลยไม่ได้มีอะไรพิสดารครับ อ่าอันนี้เห็นมันไม่เห่าแล้วถามว่ามันไม่เห่าแล้ว
เฮ้ยแอบดมด้วย
แอบโดนนั่งหมอบรถ defense อันนี้ผมยังไม่ถือเพราะผมยังไม่ได้เดิน และสายอ่ะ สั้นแต่โค้ง
อ๋อ
อ่าจับสั้นนิดนึงได้นะครับแต่อย่าแล้วงานแล้วก็หยุดตรงที่ตั้งแต่เริ่มเดินจนจบเขาไม่สามารถเลือกได้ นั่งหมอบรถ defense นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าบัดดี้เก่งมาก eye contact
เออว่ะ
เก่งมากคอย เก่งมากคอย
เออว่ะมอง
เก่งมากคอยแล้วตาเริ่มไปเชฟกงครับคิ้วไม่ขมวดปลดล็อก เก่งมากคอย คอยบัดดี้มามาแล้ว
เออ
เรียกชื่อเรียกชื่อชมเรียกชื่อ
เบอร์ดี้
ถามตอนเราไปจบไม่มาหาผมแสดงว่าพอมีช่วงปุ๊บเขาเลือกอย่างเงี้ยน้องหมาร้ายแล้วคุณสองคนก็ทำก่อนผมแล้วแสดงว่า
อ่า อ่า
pattern มันรู้แล้ว pattern ไปตรงนั้นมันช่างละเฮ้ยอีเนี่ย
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปหาแม่ครับถ้าผมทำกับคุณเจ้าของเนี่ยน้องหมาตอบคนละแบบ จะรู้ตัวตนของเขาว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยนิสัยยังไงถ้าเราบังคับด้วยตัวตนของเราแต่ละคนน่ะน้องหมาตอบอะไร สอนให้เจ้าของแต่ละบ้านน่ะรู้จังหวะหมาตัวเอง ไม่ต้องมาทำตามผมว่ากูเอกเช้ามาต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ถ้าผมบอกไปอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคุณคือก๊อปปี้ตัวผมอะในการเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นสามสี่เดือนคนเนี้ยไม่เคยเห่าเลยอยู่ๆเห่าก็จะเรียกชื่อเลยเบอร์ดี้เป็นไรเห่าเขาทำไมมาส่งทุกวัน
อ่ะเรียบร้อยเลย
ปุ๊บเรียบร้อยจำเลยอ๋อ ถ้าอยากให้แม่สนใจเวลาเจ้าหนี้มานะเห่าก่อน
อ่าฮะ
คราวนี้เริ่มเห่าเป็น
อ่า
หลายๆบ้านจะเห่าเป็นเพราะเรื่องนี้นะ
อ่า
ตอนไม่เห่าไม่รู้ว่าต้องสอนยังไง ให้เขาอยู่ตรงนี้สักสามนาทีก่อนเพราะตอนนี้เขาเพิ่งน็อก
ครับ
แบตเพิ่งหมด
คือเขาเรียกอะไรโดนคำสั่งเข้าไป
อ่าโดนคำสั่งไปเยอะไปหน่อยเดี๋ยวคุณมุกยืนลืนเริ่มต้นหันเข้ามาทางนี้นะครับนี่
เออ
eye contact นี่ครับเรื่องสติ ชม
มาเบ้าเก่งมาก
เรียกเลย
มาเบ้า
มา
มาเบ้า
ถึงตัวแล้วชม
เก่งมากตอนแรกดูอยู่นะ
ตอนแรกดูเหมือน เออ
อ่ะยืนตรงกลางนะครับพยายาม ต่างกัน นั่งแล้วนับห้าก่อน แต่ contact ดีนะตัวนี้ฝึกบ่อยแม่งเก่งตอนเนี้ยที่เขามองพวกคุณอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคุณนะไม่ได้มองของล่อ
เก่งมาก เก่งมาก
แล้ว
มาเบ้ามานี่เรามานี่เรา
เห็นนะ
เก่งมาก
ตอนแรกจะไปหาพ่อแล้วเพราะรู้สึกว่าศูนย์ทั้งสองตัวเจอผมแล้วแหกแหก
แหกแหกสามตัว
เนาะ นับหนึ่งนับสอง
อยู่นะ
เพราะงั้นคือความสนุกของผมคือส่วนผมเป็นศูนย์อ่ะมันจะมัน
เฮ้ยมันเดินตาม
อ่า
จะบอกว่าตัวตนของน้องหมาของพวกคุณเป็นยังไงเพราะไม่มีทุนกันมาก่อน
อืม อ่ามันจะแสดงนิสัยจริงๆออกมา
ใช่ครับจะแย่มากเนี่ยกัดเดทพีไงว่าคมขาวเลยเอ๊ะนะไม่มีบังเอิญ
เออ เอ้ ย
นับห้า เก่งมากครับคอยเห็นหูไหมหายไปเลยเก่งมากลูก
หูยมองตลอดอ่ะ
เออ
เก่งมากลูกคอย เอาไปเลย เรียกชื่อชม
มาเบ้าเก่งมาก
ไอ้นี่คือปัญหาของการที่คุณเอาหมาไปนอนด้วย
<laughs> ชิดเลยอ่ะ
อ่าคือมันสนิทไงมันรักมากแล้วพอมันมีช่วงจังหวะถ้ามันเลือกได้อะมันก็จะไปเลือกคนที่มันรัก
ครับ อืม
ถ้าตอนเนี้ยเขาจะนั่งหรือหมอบนะผมจะ happy มากแต่ถ้าไม่นั่งไม่หมอบไอ้ตัวเนี้ยอาจจะต้อง strict มากกว่าตัวนู้นอีก เนี่ยดูวาวุ่นเนี่ยนั่งหมอบไหมวะอยู่ใกล้ๆเลยนะเห็นนะสวยไหม
เฮ้ ย มันจะเปลี่ยนตัวไปได้ไง่เนี่ย
ใช แต่มันขึ้นอยู่กับวินัยของเราด้วยครับ
ครับ
วินัยไม่เท่าไหร่นะขยันน่ะนี่เป็นเรื่องนึงแต่ผมอยากให้วินัยตามและความรักตาม
ครับผมอืมอืม
เพราะพวกเนี้ยมันจะลิงก์จากไอ้ท่าฝึกท่าที่สี่อ่ะ
อ่า
อ่าฮะ
อ่าแต่พวกนั้นอ่ะแบบมันต้องใช้เวลาหน่อยเพื่อแบบเข้าใจว่าเอ๊ะ
อะไร
พูดอะไรพูดอะไร
เพราะแม่งแก่มากแล้วมอไซค์ผ่านหน้าบ้านแล้วชอบเห่าก็คือ concept เดียวกัน
ไอ้มอไซค์หาด้านเห่าอ่ะ concept คือสนุก
อ๋อ
อ๋อ
เห่าแล้วแม่งวิ่งหนีแต่เขาไม่ได้วิ่งหนีเขาแค่ผ่านหน้าบ้านเรา
มา
อ๋อ
แต่น้องหมามันตีเห็นกระตาดิ้งกับหูไงว่าเห่าปุ๊บแม่งวิ่งวิวซ้ายวิ่งขวาเหลิง
ไป อืม
<laughs> สนุกว่ะ
แล้วบางทีเจ้าของไปเรียกชื่ออีก
เออ
ใช่เห่าทำไมเพราะเราเกรงใจไงเราก็พยายามสอนเขาใช่ป่ะแต่จังหวะที่เราสอนผิดจังหวะน้องหมาเข้าใจไปว่าอ๋อควรจะเห่า
อืม
เห่า
เจ้าของจะได้เห่าด้วย
อ่า
อืม